คิวเลนหิวจืดเล่น
ฮะนี่กูตายแล้วเหรอ
และนี่ก็คือโค้ดอภิมหากาพย์เทคนิคการเล่นเอมิลี่
วันนี้ทำไมคุณมาสุภาพจังเลยครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมและสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองนะครับก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay ครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ
เป็นผู้ชายสุภาพที่เธอไม่เอาเพราะเธอชอบผู้ชายแบดแบดที่กินแกงหอยขมกับแซลมอน
โดยเริ่มแรกเราต้องจัดไอเทมแล้วก็
ข้าวเหนียวมะม่วงผมหาย
rune นะครับโดยสิ่งที่ผมใช้ก็คือเป็นของอันดับหนึ่งในสมรภูมิรบไว้หนวก
ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ไหน ขาข้าวเหนียวมะม่วงนี่
หูไว้เตะปากซะว่า ใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้ขอโทษทีพอดีว่าลืมตัวไปหน่อย
มึงเตะซะกูจำทางกลับคอสแทบไม่ได้เลยสารยำ
การที่จะทำให้เอมิลี่เตะแรงขึ้นนะครับเราต้องใช้ buff ต่างๆครับผมแต่ถ้าเดินไปแล้วเห็นเขาเอาอยู่เราก็มีมารยาทไม่เอาดีกว่านะ
จืดเฮ้ยว่าไงน้องสาว
สาวที่หน้าบิดามึงสัตว์หน้าเลยเฟี้ยวขนาดนั้นเลยฮะ
เดี๋ยว แบทแมน
เฟี้ยวอะไร
โอ้แบทแมนก็อย่ามาช่วยแบทแมนไปดีกว่าน่าจะไม่รอด
อะไรแบนแบน มึงจะเอาเหรอฮะคิดว่าตัวเองเฟี้ยวเหรอฮะ
ไอ้ป้อมแบทแมนนะใจเย็น
เดี๋ยวมันตอนหนองก้อนแท้มึงเฟี้ยวเหรอ
ใจเย็นพี่ไปโกรธใครมาเนี่ย พี่ไปโกรธใครมาครับผมขอโทษ
แล้วก็ถ้าจะเตะให้คลิมันแรงขึ้นนะครับเราก็ต้องออกดาบคลิ
มีใครเห็นรองเท้าแบทแมนไหมแบทแมนทำรองเท้าหายแถวนี้มีใครเห็น
โอ้ยมึงก็ขยันทำของหายแล้วเกินนี่
แบทแมนขอโทษหลังจากนี้แบทแมนจะไม่ทำของหายอีกปวดกรามเลยกู
การที่จะทำให้เอมิลี่เตะทีเดียวแล้วตายได้เนี่ยเราต้องใช้ดาบคลีใช่ไหมฮะดังนั้นการฟาร์มป้อมฟาร์ม creep ต่างๆเพื่อให้เงินตัวเองนำฝ่ายตรงข้ามอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดการที่เราจะเตะฝ่ายตรงข้ามตายในทีเดียวคือเราต้อง
แบทแมนมาแล้วจ้า
กูพูดอยู่มึงฟังกูไหม ไง มากเลย
คิดว่าหนูกลัวหรือไงคะโอ้โอ้โอ้กูรู้หนูกลัวค่ะหนูกลัวค่ะ
การที่เราเลเวลนำนะครับจะทำให้เราเตะฝ่ายตรงข้ามนั้นแรงขึ้นครับ
ค่ะเอาส้มตำนะคะ เอาแบบแซ่บๆเลยใส่พริก3 เม็ดเลยอะ
โอ้ยมึงยังไม่อยากกินส้มตำอะไรตอนนี้กูอธิบายอยู่
เดี๋ยวค่ะเนี่ย แค่กูอยากกินส้มตำกูก็ผิดเหรอวะเนี่ย
การเตะของเอมิลี่ด้วย skill ที่2นะครับครั้งแรกที่โดนอ่ะมันจะไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ครั้งที่2
มันจะแรงสุดๆแบบนี้ไงล่ะมึงจะหนีไปไหน
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว
กูหลายรอบแล้วกูมาเฮ้ยอย่าคิดว่าจะหนีได้
พี่จู ด อ้าวไอ้คิวเลนเพื่อนงอนไปแล้วงั้นแบทแมนขอตัวกลับก่อนได้จ้ะ
มาอยากรู้ขนาดนั้นเหรอเตะครั้งเดียวตายมันเป็นยังไงเดี๋ยวโชว์ให้ดู
นี่ ไว้ชีวิตแบทแมนเถอะ
จับตาดูดีๆกด ulti แล้วก็เตะเรียบร้อยเป็นไงทีเดียวหายไม่พอใจใช่ไหมเดี๋ยวโชว์เอาอะไรด้วยนี่ไงทีเดียวหาย
ทำอะไรแบท โอ้
อ๋อสรุปง่ายๆก็คือกด ulti ก่อนแล้วค่อยเตะด้วย skill 2งี้ใช่
มันเตะสนูเตี้ยเลยก็ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้แหละครับการที่เราจะเตะครั้งเดียวตายเนี่ยก็คือเราต้อง ulti ก่อนแล้วตามด้วย skill 2โอ้ผมไม่สู้คนครับ
มึงจะอะไรนักหนาวะฮะเสยไปคางซะบ่ฮะ2-1ไม่ถือว่ารูมแล้วไปคางซะบ่โอ้โหโอ้โห
โอ หนูเตี้ยเพราะโดนเอมิลี่เตะนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่อลิสหนูคิดไปเองลูกเลิกนี้แล้วไปกินซอยจุใช่ไหมโอเคได้เตรียมโต๊ะไว้เลยซอยจุ เอาลาบน้ำตกด้วยนะ
อะฮะ
เอากูเป็นไรตายอ่ะ
การเตะตัวบางๆจะทำให้เราเตะแรงขึ้นครับผมจะโชว์ให้ดู
อุ้ย ฉีด
นี่ไง
แล้วมาโชว์กับกูทำไมล่ะเนี่ยโดยรวมแล้วนะครับก็คือการจะเตะครั้งเดียวตายได้คือเราต้องกด ulti ก่อน skill 2แล้วก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้าพึ่งดวง
ไปผมไปเถอะครับพี่
แบบนี้เลยเปรี้ยงเดียวหายเลยแบทแมน
รังแกแบทแมนเดี๋ยวแบทแมนเอาไปฟ้องนาตยา
อ้าวสวยเข้าทางสิมึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอนัตยาฮะ
เอาโยนขี้ไปให้กูแล้วไงเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก่อน
ได้เขามึงเฟี้ยวเหรอ
เดี๋ยว
เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอสิ่งที่คุณเห็นเมื่อกี้ก็คือดวงไม่มีขี้ไม่ติดเกลือจัด
โดยรวมแล้วการที่เราจะเตะให้ตายในครั้งเดียวเนี่ยคือเราต้องพึ่ง item crit แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องพึ่งดวงมากๆ
แบทแมนของหายแล้วฮะ
โอ้ย จะเอาอะไรยังไงนักหนาวัดการคอซะบ่
เอาเฮ้ย
เอา
นี่เฟี้ยวขนาดนั้นเลยนะ
มากูได้ไง เดี๋ยวก่อนเลยไอ้แบทแมนมันเปิดแล้วมันมาจบที่กูได้ไงการที่เราไม่มี buff มังกรหรือ Dark Slayer นะครับจะทำให้เราเตะเบาลงมาก
ยิงครับยิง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 
โอ้เก่าขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวช้อนหน้าแกงแล้วแฉลงงัดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ไอเดี๋ยวเก่าอะไรก็ไม่ได้เก่าแล้วค่ะ จ
มา 4-5 ตัวดาหน้ากันเข้ามาให้หมดเลยเว้ยเอ้ยแป๊บนึงขายของแป๊บ
ู
มาเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ที่บ้านกูเฟี้ยวสุดเว้ย
แบทแมน นี่มึงไม่
เจ็บคอหน่อยเหรอวะเนี่ย
พี่ก็ช้อนหน้าแกไม่เกรงใจจำนวนพวกผมเลยพี่
แล้วใครมันไปตายหาได้บอกเขาว่าน่ะ
สุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงามมันจะมีหลายช็อตมากๆที่ผมสามารถเตะครั้งเดียวตายได้เพราะตอนนั้นดวงมาคลิติด
อ้าวนี่มึงจบการสอนแล้วเหรอแบบนี้ที่บ้านกูไม่เรียกสอนนะ
โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแค่เปิด ulti เตะด้วย skill 2แล้วที่เหลือก็แค่พึ่งดวงล้วนๆ
โดยที่เซต item แล้วก็ rune คุณสามารถเอาของอันดับหนึ่งในสมรภูมิรบมาใช้ได้เลยเวลเกิด
ก็ตามนั้นแหละครับแข่งความสามารถแข่งกันได้แต่แข่งดวงมันแข่งกันไม่ได้